นั่งแล้วพ่อจ๋าแก้มชมพูด้วยวันนี้หมุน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 น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะน่ารักไหมคะนั่งเก้าอี้หมุนห่วงโชว์พี่จ๋าปัดแก้มแดงด้วยโอ้โห ที่ให้น้องกินคือกล้วยน้ำว้านะคะน่ารักโอ้โหโอ้โห โอ้พ่อจ๋ามันจะว่าเรื่องเรียนแล้วอ่ะมันก็เลยเวลามาแล้วนะเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ยเรียนมาตั้ง5 นาทีเกือบ10 นาทีแล้วมันก็ไม่ไหวนะเนี่ยหนูก็เหนื่อยเป็นนะหนูอยากนอนแล้วยกขาสูงด้วยอ่ะเหนื่อยจริงๆหนูไม่อยากเรียนลากเก้าอี้เลยลูกเอาขาเตะเก้าอี้มา โอ้ยหนูไม่ไหวอ่ะหนูพอแล้วอ่ะไม่อยากเอาแล้วมันเหนื่อยจริงๆนะ อุ้ยตดให้ดูด้วยล้มตึกอีกโอ้ยไม่อยากเรียน ก็เรียนมา5 นาทีแล้วอ่ะใครจะไหวอ่ะไม่อยากเรียนแล้วนอนหลับเลยแกนอนหลับเอามือปิดตาด้วยโอ้โหแล้วทำยังไงต่อพวกเรา สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนางนะคะปัดแก้มแดงสวยจะมาโชว์ลีลานะคะ นี่
จ้าช่วยก่อน
โอ้โหปัดแก้มแดงของหนูพ่อจ๋าของหนูโอ้อยากโชว์แล้วอยากโชว์แล้วอยากโชว์แล้ว ถูจ้า โอ้ยกราบ3 ครั้งแล้วพ่อจ๋าเมื่อไหร่จะได้โชว์สักทีเนี่ยเหนื่อยแล้วนะแค่กราบก็จะนอนแล้วอ่ะเมื่อยแล้วเนี่ย พ่อจ๋า
มาเรียนก่อนเร็ว
แค่สวัสดีแม่แม่3 ครั้งก็ไม่ไหวแล้วนะ ทบทวนบทเรียนลูกทบทวนบทเรียนเวลาพูดถึงตารางเรียนทีไรอาการก็จะประมาณนี้ค่ะแม่แม่ แล้ววันนี้จะได้โชว์แม่แม่ค่ะไหมล่ะลูกโอ้ย เอาต้นกล้วยยายทวดต้นกล้วยยายทวด ต้นกล้วยยายทวดนะ ทำไงดีทำไงดีทำไงดี อ่ะเอาลุกแล้วลุกแล้วพ่อจ๋าลุกแล้วมาลูกมา จะได้โชว์พี่จ๋าเขาไหมเนี่ยปัดแก้มแดงแล้วเนี่ยโอ้จะมาโชว์นั่งเก้าอี้เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้สำหรับน้องช้างโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่อุ้ยดูพุง เอ็นดูพุงจังเลยโอ้โห นั่งลงแล้วยกโพขาโพท่าน่ารักของเขาท่าน่ารักของเขานะคะ โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> ลูกใครเนี่ยวืด น่ารักจริงๆเลยเป็นเก้าอี้สำหรับน้องช้างโดยเฉพาะเลยนะคะแม่แม่มีความแข็งแรงและทนทานมากค่ะนะคะ น้องสามารถใช้ทำกิจกรรมเป็นสื่อการเรียนรู้ได้อย่างดีเลยนะคะ
มานั่งก่อนเร็วเดี๋ยวให้หมุนเดี๋ยว
เอาอยากหมุนอยากหมุน <laughs> พ่อจ๋าเราขั้นตอนเวลาเรียนแล้วเนี่ยเหนื่อยจริงๆเลยเอานั่งเองเลยเอานั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นๆก่อน
เดี๋ยวก่อนนั่งก่อน
<laughs> อยากหมุน
นั่งก่อน
อยากโชว์เหลือเกินค่ะวันนี้ปัดแก้มมาแดงด้วย
นั่งก่อนนั่ง
เอา น้องนางจะทะเลาะกับเก้าอี้ไม่ได้นะลูก มาโชว์พี่จ๋านะคะ วันนี้โพสท่าสวยๆให้ดูค่ะ กับเก้าอี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสื่อการเรียนรู้ของลูกนะคะ เก้าอี้สำหรับน้องช้างนะคะ ถ้าตัวใหญ่กว่านี้ก็ทำเก้าอี้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ นี่น้องนางก็ยังไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ รุ่นนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าอีกปี2ปีข้างหน้าก็น่าจะได้เปลี่ยนไซส์ค่ะ เป็นยังไงคะแม่แม่น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะอ๋อหอจะมาโชว์หมุนด้วย โอ้นั่งบนเก้าอี้หมุนให้ดูด้วยค่ะ โอ้ย ใจเย็น โอ้เขาเห็นแลมโบ้ โอ้ยแล้วแลมโบ้ออกก่อนลูก พี่ตาแป๋วเขามาโชว์หนูจะมา อันนี้เขาได้ยังไง เออนอนอยู่กันตรงนี้ก่อนพอดี น้องแรมโบ้ก็อยากให้กำลังใจพี่ตาแป๋วนะคะ ในการทำ กิจกรรมต่างๆนะคะ แต่รู้สึกว่าพี่ตาแป๋วจะ หมั่นเคี้ยวเหลือเกินนะคะ ยังไงกันต่อพวกเรา เอานั่งไหมนั่งไหม พร้อมโชว์อีกทีหนึ่งไหมคะนั่งแล้วพ่อจ๋าแก้มชมพูด้วยวันนี้หมุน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 น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะน่ารักไหมคะ นั่งเก้าอี้หมุนห่วงโชว์พี่จ๋าปัดแก้มแดงด้วยโอ้โห ที่ให้น้องกินคือกล้วยน้ำว้านะคะ น่ารักด้วยโอ้โห น่ารักโอ้โห โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเรียนของเขานะคะ ก็ไม่ได้สอนทุกวันนะคะแม่แม่อันนี้ก็เว้นไปนานเลยนะคะนี่ก็ถือว่ามาปรับจูน ความทรงจำของเขานะคะ ไม่ให้เขาลืมด้วยนะคะ แล้วก็ให้เขามีวิชาติดตัวนะคะ ในอนาคตเผื่อได้แสดงโชว์แม่ๆนะคะ เขาก็จะได้มี วิชาของเขานะคะ ที่เราได้สอนเขามานะคะ ให้เป็นพื้นฐาน ให้เป็นรากฐานนะคะ ให้ อย่างน้อยๆพ่อกับแม่ก็ได้มอบวิชาให้กับเขานะคะ แม่ๆค่ะ ซึ่งเป็น อะไรที่เราหาซื้อให้เขาไม่ได้นะคะ ก็ตั้งใจสอนให้ลูกนะคะ เราไม่ได้สอนเขาทุกวันเอ้ยถ้าอะไรเขาทำอะไรอุ้ย ทำไมขึ้น โอ้โห โอ้ยฉลาดมากเลยค่ะ นั่งไม่พอต้องขึ้นกระโดดโชว์ให้พี่จ๋าดูเลย หมุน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 โอ้โห ต้นกล้วยต้นกล้วยคุณยายต้นกล้วยคุณยาย นั่งผิดนั่งผิดเก้าอี้ นั่งผิดนั่งผิด นั่งผิดลูก อันนี้มันผิดแล้วเนี่ย โอ้โห ถือว่าเกาก้นไปเลยพระจ๋า ถือว่าเกาก้นไปเลยนะคะ วันนี้ได้กินกำลังใจจากแตงกวาแล้วก็กล้วยหวานๆนะคะ แม่ๆ หมุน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 น่ารักไหมคะโอ้ ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นวัยรุ่นใจเย็นเดิน ใจเย็นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่แน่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 โอ้โห
นั่งลงโพสท่า
โพธะอุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วย
พูดนาน
โอ้น่ารักโอ้ ก็ถือว่าเขาก็ไม่ได้ลืมที่เราสอนไปนะคะแม่แม่ไม่ได้เรียนมานานเขาก็ยังจำได้นะคะ เออเหอะปื๊ด น่ารักจริงๆเลย ก็ถือว่าเป็น กิจกรรมที่อีกหนึ่งกิจกรรมที่สอนเขาแล้วเขาน่ารักมากเลยนะคะ <laughs> เขาน่ารักมากเลย
ไม่เอาไม่เอา
อยากกินกล้วยแล้วพ่อจ๋าอันขาวๆนี่เขาถูเสามานะคะแม่ๆที่ติดตามเนื้อตามตัวนะคะ โอ้พ่อจ๋า เราจะว่าเรื่องเรียนแล้วอ่ะมันก็เลยเวลามาแล้วนะเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เรียนมาตั้ง5 นาทีเกือบ10 นาทีแล้วมันก็ไม่ไหวนะเนี่ยหนูก็เหนื่อยเป็นนะหนูอยากนอนแล้วยกขาสูงด้วยอ่ะ เหนื่อยจริงๆหนูไม่อยากเรียนลากเก้าอี้เลยลูกเอาขาเตะเก้าอี้มา โอ้ยหนูไม่ไหวอ่ะหนูพอแล้วอ่ะไม่อยากเอาแล้วมันเหนื่อยจริงๆนะ อุ้ยตดให้ดูด้วยล้มตึงอีกโอ้ยไม่อยากเรียน ก็เรียนมา5 นาทีแล้วอ่ะใครจะไหวอ่ะไม่อยากเรียนแล้ว นอนหลับเลยแกล้งนอนหลับเอามือปิดตาด้วย โอ้โห แล้วทำยังไงต่อพวกเรา ลุกสู้ไหมหรือว่าพอแล้วโอ้ยมอมแมมมาก
ก่อนมาไม่ให้กินนะ
มอมแมมมากมอมแมมมาก อ่ะเดี๋ยวรอบสุดท้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันอ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายให้แม่แม่ดูก่อนรอบสุดท้ายก่อนไหม รอบสุดท้ายไหมหรือว่าสู้ไหมอ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะสู้ อ่ะเก่งละอ่ะเก่งละอ่ะรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะพาเขาออกเดินเล่นแล้วค่ะ <laughs> เรียนยังไม่ถึง10 นาทีเลยนักเรียนขอนอนแล้วคุณครูค่ะ <laughs> โอ้น่ารักโอ้นั่งแล้วน่ารักแล้วนั่งเลยพ่อจ๋า โอ้โอ้น่ารัก เก่งมากเลย ปาไปเดินเล่นกันปะ ไปเที่ยวกันพวกเราไปกันเลย หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะประมาณเกือบ10 นาทีค่ะ <laughs> ก็พาลูกนางออกเดินเที่ยว แบบไม่ได้ไปไกลมากนะคะไม่ได้ไปไกลมากเอาแต่พอกรุบกริบได้ออกกำลังกายนะคะแม่ๆ ไปเที่ยวกันค่ะเดินเล่นชมนกชมไม้ซะหน่อยนะคะ ก็ถือว่าวันนี้ก็ได้ทำกิจกรรมพาเขา ทบทวนบทเรียนแล้วก็พาเขาออกเดินเล่นนะคะไม่ให้เขาเครียดไม่ให้เขาเหงาค่ะเพราะว่า พ่อจ๋าก็ไม่ค่อย มีเวลาเล่นด้วยเพราะว่าพ่อจ๋าก็ต้องจัดการความรู้สึกของตัวเองนะคะ เราก็เข้าใจพ่อจ๋านะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เอา <laughs> ถูไหมเดี๋ยวให้เขาถูก่อนก็ได้แต่อ้วนเขาอยากถู ถูก่อนถูก่อน ต้นพุทราหน้าบ้านนี่ชอบถูนะคะเพราะว่าจะมีเป็นกาบๆนะคะเป็นเปลือกๆและเวลาถูเนี่ยจะ ลดอาการคันได้อย่างดีค่ะ ถูไปด้วยกินไปด้วยจะผอมไหมล่ะหมูอ้วน <laughs> ไปต่อ อันเปียกๆตรงก้นนี้น้องนั่งทับอึดๆน้องนะคะ <laughs> ก็เลยเปียกมา2 จุดนะคะแม่ๆเอาขึ้นไปไหนขึ้นไปไหน <laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปไหนลูกหญ้าเขานา ถอยกลับมาถอยกลับมาหญ้าเขาเรากินไม่ได้ถอยกลับมา เดี๋ยวเราไปกินหญ้าเราที่บ้าน หญ้าเราก็มีเต็มรถเลยพ่อจ๋าตัดมาให้เต็มรถเลย
รถเยอะต้องกลับบ้าน
อุ้ยรถเยอะ วันนี้ตลาดไงอ่ะถอยก่อนถอยก่อน อ่ะเดี๋ยวให้พี่เข้าไปก่อนตาอ้วน โอ้เวลานี้เขาไปตลาดกันนี่นะเอารถเยอะรถเยอะรถเยอะเดี๋ยวถอยก่อนค่ะ <laughs> ไปเดินแถวในหมู่บ้านเราดีกว่านะคะ มาลูกมากลับบ้านมา ไม่อยากกลับ ดูเจ้าแรมโบ้รออยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเราพาลูกนางไปเดินเล่นก่อนนะคะแม่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ลูกนางด้วยนะคะผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะป้าลูกไปกลับบ้านเรา <laughs> พอดีเป็นสวนหญ้าเขานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ